สวัสดีครับ Win Win Channel กับนิยายตอนที่สองของเรา รังมด ตั้งแต่ที่เขาได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา โจเหวินก็เล่นเกมและหาผลึกมาได้ทุกชนิด ก่อนหน้านี้ ค่าพลังของเขาอยู่ที่เจ็ด ความเร็วอยู่ที่สี่ ร่างกายอยู่ที่เจ็ด และพลังงานก็มีแค่หนึ่งเท่านั้น แต่ในตอนนี้หลังจากที่เก็บผลึกจากการเล่นเกมมาสักพักหนึ่ง ในช่วงเดือนเดียว เขาก็สามารถปั๊มค่าความสามารถของตัวเอง จนมาถึงในจุดนี้ได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อน มันไม่มีทางที่จะเพิ่มความสามารถได้ในเวลาไม่กี่ปี หลังจากใช้ผลึกไปหลายอัน เขาก็พบว่ามันมีกฎในการใช้ผลึกอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผลึกชนิดไหนก็ตาม ถ้าค่าของผลึกนั้นมีมากกว่าค่าความสามารถของตัวเอง หลังจากที่ใช้งานผลึกไปแล้ว ค่าความสามารถของตัวเองนั้น จะเพิ่มเข้ากับจำนวนค่าของผลึกนั้น แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าเกิดค่าของผลึกน้อยกว่าค่าความสามารถของตัวเอง ผลึกจะกลายเป็นเหมือนยาชูกำลังที่ช่วยฟื้นฟูพลังจากความเหนื่อยล้า แทนที่จะเพิ่มค่าความสามารถโดยตรง จะบอกว่ายิ่งค่าพลังของผลึกมากเท่าไหร่ ผลที่จะเกิดขึ้นกับโจเหวินก็จะมากขึ้นเท่านั้น แต่ในรังมดที่เขากำลังตีอยู่นี้ โจเหวินเจอแค่ผลึกพลังระดับเก้า ผลึกร่างกายระดับแปด ผลึกความเร็วน้อยมากๆ และผลึกพลังงานนั้นหายากมากๆ วันนี้ที่เขาเจอผลึกพลังงานระดับห้านั้น ถือว่าเป็นผลึกพลังงานระดับสูงสุดที่เขาเคยเจอ โจเหวินคิดว่าระดับพลังของผลึกนั้น อาจจะแปรผันตรงกับค่าความสามารถของพวกมดก็ได้ ค่าพลังและค่าร่างกายของมดนั้นยอดเยี่ยม แต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่องช้า ทำให้ผลึกที่ออกมานั้นให้พลังกับร่างกายมีค่าระดับสูง แต่ผลึกความเร็วกลับมีค่าน้อยนิด เป็นต้น แต่ถึงอย่างนั้น ผลึกระดับต่ำเองก็ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์ สามารถนำมาใช้เป็นยาเพิ่มพลังได้ ซึ่งก็สะดวกกับโจเหวินในการฝึกลมปราณเซียนวิบาก แย่หน่อยคือ พวกผลึกที่เขาพบในเกมนั้นจะถูกใช้งานทันทีที่แตะโดนตัวละครของเขา ผลึกที่เจอในเกมไม่สามารถเก็บหรือเอาออกมายังโลกแห่งความเป็นจริงได้ ไม่งั้นเขาคงเปิดธุรกิจขายผลึกระดับต่ำที่ไม่ได้ใช้และคงรวยไปแล้ว ในรังมดนั้นมีมดจำนวนมหาศาล หลังจากที่มดพวกนั้นพบตัวละครของโจเหวิน มันก็จะเรียกพวกกันไปมาจนมีมดเพิ่มจำนวนขึ้นหลายสิบเท่า หลังจากฆ่ามดเพิ่มไปอีกร้อยกว่าตัว ผลึกก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง แต่ระดับของผลึกนั้นมันเป็นแค่ผลึกพลังระดับสามเท่านั้น เป็นได้แค่ยาโดปให้หายเหนื่อยเท่านั้นเอง อัตราการ drop ของผลึกนั้นไม่ได้สูงเลย ส่วนมากที่ drop ออกมาเป็นแค่ผลึกระดับสาม แล้วยิ่งผลึกที่มีค่ามากๆก็ยิ่งมีอัตราการ drop น้อยลงไปใหญ่ วิธีเดียวที่จะหาผลึกระดับสูงๆให้เจอคือ การกวาดล้างบางเผ่าพันธุ์มดจำนวนมาก แล้วภาวนาให้ drop ผลึกดีๆออกมา และการทำแบบนั้นมันเป็นเหตุผลที่เขามักจะหลับในเวลาเรียนและไม่ได้ไปฝึกซ้อมอีกเลย เพราะว่าหลังจากหมดเวลาเรียนแล้ว เขาก็ใช้เวลาที่เหลือ แม้กระทั่งตอนกลางคืนในการฟาร์มผลึกกับมด ทำให้เขานั้นไม่มีเวลาและแรงมากพอจะไปฝึกหรือเรียนอะไรให้รู้เรื่อง แต่ถึงอย่างนั้นในด้านความเร็วของเขาก็ยังไม่กระเตื้องอยู่ดี ถ้าเขาฝึกลมปราณเซียนวิบากเหมือนเมื่อก่อน เขาอาจจะต้องใช้เวลานานมาก กว่าค่าความเร็วจะขึ้นมาถึงห้า จำนวนของมดเริ่มมากขึ้นมากขึ้น มากเกินไปแล้ว โจเหวินขยับตัวยากขึ้นทุกที และไม่นานหลังจากนั้น ตัวละครสีแดงของเขานั้นก็ถูกมดยักษ์ทับตาย หน้าจอเกมดับลง โจเหวินเปิดเกมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แล้วหยดเลือดลงไปที่หน้าจออีกครั้ง เลือดของเขานั้นเปรียบเสมือนไอเทมชุบชีวิตในเกม หยดเลือดของเขาคือการให้ชีวิตตัวละครของเขา และแล้วเขาก็กลับมาฟาดฟันฆ่ามดในเกมอีกครั้ง แต่รอบนี้โจเหวินดวงไม่ดีเท่าไหร่ เขาฆ่ามดไปมากกว่าหนึ่งร้อยตัวแล้ว แต่ผลึกก็ยังไม่ drop สักที แต่โจเหวินก็ยังคงใจเย็น เขาไม่ใช่คนใจร้อนอะไร เขาค่อยๆฟาร์มมดในรังไปเรื่อยๆอย่างไม่รีบ แต่ทันใดนั้นเอง โจเหวินก็ได้เจอกับมดพิเศษในรังนั้น มดตัวอื่นเป็นสีดำ แต่มดตัวนี้เป็นสีแดงเลือด แตกต่างจากมดตัวอื่นโดยสิ้นเชิง ขนาดเองก็ใหญ่กว่าด้วย เพราะงั้นโจเหวินจึงมองเห็นมันแล้วรู้ได้ในทันทีว่าไม่เหมือนตัวอื่นๆที่ผ่านมา พอเห็นมดสีแดงไต่ตรงมาแล้ว โจเหวินก็ลองตรวจสอบค่าพลังของมันดู แล้วก็พบว่าค่าพลังกับค่าความเร็วของมดแดงนั้นสูงกว่ามดดำเยอะมาก แต่มันก็ยังอยู่ในระดับที่โจเหวินพอจะสู้ได้อยู่ ตัวละครสีแดงของโจเหวินเดินตรงเข้าไปหามดแดง ก่อนจะโจมตีใส่มันชุดหนึ่ง ทำความเสียหายให้กับมดแดงได้พอสมควร แต่ยังไม่เพียงพอที่จะฆ่ามันได้ แต่ถึงอย่างนั้น ก็เห็นได้ชัดเลยว่าพลังชีวิตของมดแดงมันลดลง โจมตีอีกสักประมาณร้อยครั้งก็น่าจะจัดการได้ โชคดีที่ความเร็วของมดแดงนั้นเพิ่มขึ้นมาจากมดดำนิดเดียว โจเหวินจึงยังพอมีเวลาที่จะหลบและโจมตีสวนได้ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว รอบๆข้างนี้มีมดดำอยู่เป็นขโยง โจเหวินเลยค่อนข้างกังวลว่าถ้ามดดำเพิ่มจำนวนขึ้นมาขนาดนี้ บางทีเขาอาจจะฆ่ามดแดงไม่ทัน แล้วโดนฝูงมดดำทับตาย แต่มันไม่มีเวลาให้เขาคิดอีกต่อไป สิ่งที่โจเหวินทำได้ในตอนนี้ คือเร่งความเร็วการโจมตี ระดมปล่อยหมัดใส่มดแดงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอเห็นว่าเลือดของมดแดงลดลง จนใกล้จะหมดหลอด จำนวนของมดดำก็เพิ่มจำนวนขึ้นไปอีก ตอนนี้ตัวละครของเขาแทบจะเดินไปไหนไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ตัวละครของเขาเดินไปทางไหนไม่ได้ โดนมดดำรุมกัดจนเลือดของเขาลดลงไปเกือบครึ่ง โจเหวินรู้ดีว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ เขาเลยควบคุมตัวละครสีแดงฉานของเขา สู้ด้วยแรงทั้งหมดที่ตัวเองมีจนหยดสุดท้าย เขาปล่อยหมัดสุดท้ายออกไปอย่างสุดแรงเกิด มดสีแดงโดนหมัดนั้นเข้าเต็มๆ เลือดค่อนหลอดสุดท้ายของมดมันหมดลง และเปลือกสีแดงของมันก็แตกออก พร้อมกับผลึกสองชิ้นที่กระเด็นออกมาจากร่างที่แตกสลายของมัน โจเหวินไม่มีเวลาดูว่ามันเป็นผลึกแบบไหน เพราะตอนนี้เขาโดนมดดำรุมกัดจนจะตายอยู่แล้ว เขาเลยรีบพุ่งไปคว้าตัวผลึกทั้งสองอันทันที มือนั้นพุ่งออกไปรับผลึกทั้งสองอันได้ ก่อนที่ตัวละครของเขาจะจมคาฝูงมด และหลังจากนั้นหน้าจอเกมของเขาก็ดับลงอีกครั้ง โจเหวินดูหน้าต่างสองอันที่เด้งขึ้นมา เขาโล่งใจที่อย่างน้อยเขาก็เก็บผลึกขึ้นมาได้ ตราบใดที่เขาแตะผลึกได้ก่อนตาย พลังของผลึกจะถูกดึงเข้าสู่ร่างกายของเขาทันที ในหน้าต่างที่เด้งขึ้นมา มีข้อความว่า ทำการสังหารมดกลายพันธุ์ ได้รับผลึกพลังงาน ทำการสังหารมดกลายพันธุ์ ได้รับผลึกมดยักษ์ พอเห็นข้อความที่ขึ้นมานั้น โจเหวินก็อดที่จะจ้องมันไม่ได้ เขาเคยเจออะไรมาหลายอย่างในชีวิต แต่ผลึกที่ขึ้นเป็นชื่อของมดนี้ เขาเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก หลังจากคิดอยู่สักพัก โจเหวินก็นึกออก เขาไม่เคยเห็นผลึกพวกนี้กับตาตัวเองก็จริง แต่เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าในหนังสือ ในวิดีโอ มีคนเคยเจอผลึกรูปแบบนี้อยู่ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้เจอผลึกมดยักษ์ แต่มันก็เป็นผลึกชื่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆเหมือนกัน นี่มันเป็นผลึกในตำนานจริงเหรอเนี่ย โจเหวินตื่นเต้น แล้วเขาก็ก็รู้สึกได้ถึงพลังแปลกๆจากโทรศัพท์ไหลสู่ร่างกายของเขา อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สอง